มาลบ เจ้าถิ่นส่งเข้าประกวดและเจ้าถิ่นส่งเข้าประกวดนะ วันนี้มีคู่ชกครับจากโตจากเกาหลีครับผม
เล่นของนอกไปด้วย
ผู้สู้ของก็คือ ชินซังมินสตันกา
ขอความเป็น78 กิโลกรัมสูง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยา สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
มาดรถยกฉายานอนน้อยร้อยลีลา
โอ้โห อันนี้หุ่นนี่เล่นกล้ามมาหรืออะไรนะพี่
เล่นกล้าม
เล่นกล้ามนะฮะ
ซ้อมมา2 วัน
ฮะแล้วต่อย
ซ้อมมวยมา2 วัน
ต่อยจริงอะ
ต่อยจริงไม่เคยเลย
โอ้โห อ่ะ ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand นะครับ Hi, where you from?
ผมเกาหลีครับ
เกาหลีครับผม
ใช่ครับ
Please present.
ผมชื่อซึงมินครับ
ซึ่งมิง
Shout out to พี่เมย์
อ่า
Shout out to โฮแมงออฟ
อ่า
Let's go.
ครับ Enjoy your Fight Club Thailand.
Enjoy ครับ
Speak Korea.
안녕하세요. 한국에서 온 신승민이고요. 재밌게 한번 싸워보겠습니다. 감사합니다.
แปลด้วยอ๋อ โอเค เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand หันหน้าเข้าหากัน
เอาละ
3 นาทีนะ ใช้เวลาให้เต็มที่กรรมการสั่งเบรก stop to stop นะ โอเคก็
นี้เลยนะครับ ต้องฝากพี่มาศรถยกครับต้อนรับชาวโซเป็นอย่างดีครับ Made in เกาหลีครับ
มาดูกันว่าของนอกจะแซ่บหรือเปล่า
มาหรือมินครับเกาหลีไม่ได้มีแค่เค
Ready พร้อม ไฟ
เอาปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย
ทีมสองเมตร
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไป เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหันหลังอยู่พี่หันหลังอยู่ You okay? โอเคนะ Fight. โอเค Ready? Fight! Fight! Break, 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 break. เฮ้ย Fight! เบรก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 ก่อนเบรกก่อนก่อน You okay? Ready? Fight! เฮ้ย No.
ไอ้เหี้ยแม่งบอกผมอยากต่อยผมได้ต่อยแน่
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะอยู่โอเคนะ
คิวมา
โอ้ โอเค โอ้มาพี่ผม นี่ผม อยากพูดอะไรครั้งแรกที่ต่อยกับเกาหลีเลย
ดีใจมากครับ
ครับ
ซ้อมมาน้อยมาก ไม่เคยต่อยใคร
ครับ
เคยจะมีเรื่องตามข้างถนน
เออ
เคยไล่ทำร้ายคนหลายครั้งแต่ไม่เคยมาต่อยอย่างนี้
ครับผมสนุก
ครั้งนี้ดีใจมากสนุกมากครับ
ได้นะครับพี่
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับอ้าว you present
อ๋อ
present เลย
อ๋ออ๋อ감사합니다.
เออ
안전해.
โอเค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  enjoy.
Thank you.
อ่ะ โอเค ฝากดูแล thank you, thank you.
โอ้สุดยอดแล้วผมเลยเกียร์
เน้นกันชายอยู่ข้างหลัง
หนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง